ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้ไปงานเรียนต่อก็ลองไปดูนะคะ เราได้เปิดหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวมุกจะมาบอกกันว่าทำไม แล้วการที่มุกไปงานเรียนต่ออะไรพวกเนี้ยแล้วมุกได้อะไรกลับมาบ้าง 안녕 everyone today ก็พบกับช่อง MayMixMookmix เย้ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็มากับพื้นที่ที่แปลกตา แต่ตอนนี้ไม่อาจจะไม่แปลกตา แต่อาจจะแปลกใจว่าเมื่อไหร่มันจะไม่แปลกตาและแปลกใจอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษจ้า ข้างหลังนะคะก็จะเป็น museum ของเบอร์มิงแฮมนั่นเอง มุกก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าฉันไปอีเวนต์การเรียนต่อเนี่ยมาเยอะมาก ภายในหนึ่งปีฉันไปมามาเยอะมาก จัดเอเจนซี่เดิมๆฉันก็ไป ถามว่าทำไม เพราะว่าฉันรู้สึกว่าถ้ามันมีจุดข้อบ่งชี้นิดเดียว อาจจะเป็นจุด trigger การที่ฉันจะไม่เลือกเขาได้ ก็เลยไปเกือบทั้งหมดเลยถ้าเป็นไปได้ ฉันไปมาแล้วอ่ะฉันได้อะไรกลับมาบ้าง ก่อนหน้านี้ด้วยความที่มุกเรียน Data Science มาเป็นเทคนิคจ๋าเลยณตำแหน่งงานที่ทำฉันตัดสินใจว่าฉันอยากไปเรียนในสาย management ฉันเป็นคนที่ไม่เชื่อคนอื่น เชื่อในตัวเองมากกว่าฉันอาจจะมีอะไรในใจอยู่แล้วแหละฉันอาจจะเขียนแผนของฉันมาว่าฉันอยากไปทาง A แต่ถ้ามีคนบอกทาง B ฉันแค่จะรับฟังสิ่งนั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรขนาดนั้น จากการไปงานพวกนี้เราก็ได้รับ feedback อะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมจนแบบหลาย ๆ คนพูดจนฉันแบบเออว่ะ หรือว่าฉันไม่ควรไปทางนั้นจริง ๆ ฉันควรไปทางนี้ดีกว่า มันทำให้ก็ได้อะไรแปลกใหม่จากการกลับมาจากงานพวกนี้อยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบแนะนำทุกคนว่าจัดงานอะไรแบบนี้แนะนำให้ลองไปดู เพราะว่าณตอนที่เรามาเราไม่ต้องเสียเงินให้กับเอเจนซี่เลย แต่ว่าเอเจนซี่จะช่วยเตรียมเอกสารอะไรอย่างนี้ แต่การจ่ายตังค์ต่าง ๆ อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนจ่ายเองด้วย เราก็จะได้confirm ว่าเออเนี่ยเอเจนซี่ไม่ได้รับเงินอะไรจากเราเลยนะนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้พบกับช่อง MayMixMookmix ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ และใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลย ในการไปเรียนต่อต่างประเทศ การทำนู่นนี่นั่น การทำงาน แล้วทรายก็ยังทำอยู่ นั่นแหละค่ะ และขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย.